สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ น้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจ้นะคะ ที่ YouTube ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
จ้า ครับผม
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาทำการรีวิว SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า YV ศูนย์เจ็ด อ่าคันนี้มีเจ้าของหรือยังคะพี่โจ้
ครับผม มีเจ้าของแล้ว
โอ้โห คันนี้จะเดินทางไปที่ไหน จะเดินทางไปที่ไหน
อันนี้ก็เดินทางไปไกลแสนไกล
นะคะ
นะครับเราจะเดินทางไปกมสิบห้า
<laughs> นะคะ
หน้าสนามบินของเรานี่เองนะครับ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม วันนะคะ
สามวันกับอีกสี่คืน
อยู่ <laughs> อยู่ห่างจากบริษัทประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ <laughs> โอเคนะคะ
ครับผม
คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบอกราคาค่าตัวนิดนึง
ใช่แล้ว
อันนี้คือสู้ๆหรืออะไร
สองสอง
อ๋อ สองล้านสองแสนบาทนะคะ
ครับผม
สำหรับ SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า YV ศูนย์เจ็ด นะคะ
ครับ
ทางร้านยังมีอีกหลายคันนะคะ ถ้าหากว่าท่านใด อ่ะ มีหลายคัน มีกี่คัน สองคันนะคะ
ครับผม
โอเค ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ดูรีวิวแล้วนะคะ
ครับ
ชื่นชอบนะคะ อยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะ
ครับผม
ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อสั่งจองได้ เพราะฉะนั้นขออนุญาต
ครับผม
present สินค้าของเรากันเลยนะคะ โอเคนะคะ เริ่มกันที่ช่วงล่างกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาเป็นไบแท็ก ห้าสิบ เซนอันนี้เป็นแท็กเดิมที่ติดมากับตัวรถเนาะพี่โจ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็มีก้อนยางมาด้วยนะครับ แต่ทีนี้ก้อนยางคุณลูกค้ายังไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ
เราก็จะทำการแกะออกให้ครับ แต่เราก็จะมีนะครับ ใส่ท้ายรถบรรทุกไปให้ไปคืนลูกค้าด้วย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าบอกว่าไปใช้ในปูนครับ เราก็จัดให้ครับผม
อืม โอเคนะคะ แล้วก็ที่ทำให้ตลอดเลยนะคะ ก็คือมีการเสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะสำหรับสีสันคันนี้นะคะทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการเอ่อพ่นทำสีช่วงล่างนะคะ
ครับผม
ส่วนระบบการใช้งานต่างๆของช่วงล่างทางทีมช่างของเราก็ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อย
ครับ
นะคะ เช่นเคยนะคะ ถาดวางรองเท้านะคะ อันนี้จะอยากได้หรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าให้นะคะ ติดตั้งให้นะคะ ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ อะไรพี่โจ้
หวยหวย
โอเค โอเค อุ้ยหลายตัวอยู่เด้ หลายตัวอยู่เด้ โอเคนะคะ แล้วก็ทำการติดฟิล์มให้นะคะแบบเต็มคันนะคะ
ครับ
ระบบแอร์ต่างๆ
ใช่ครับ
ก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ
แม่นแล้ว
สำหรับสีสันคันนี้นะคะทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
สำหรับเรื่องระบายเอ่อการระบายความร้อนหลายท่านกลัวนะคะ เพราะว่ารถนำเข้าจากญี่ปุ่น กลัวมากกลัวเรื่องความร้อนนะคะ
อ่านี่นะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องระบบความร้อนนะครับ
ใช่
เราได้ทำการแก้ไข แล้วก็ปรับปรุงให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ว่า
รวมไปถึง
เจาะรู
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นระบบอ่ารอบเครื่อง pressure
ใช่
นะครับหม้อน้ำอุปกรณ์ต่างๆ เราทำให้ได้เสร็จสรรพเรียบร้อย ซื้อรถจากเรานะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ไปถึงท่านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลย
ใช่แล้วครับผมอ่ะ
นะครับ ไปใหม่ๆ บางท่านบอกว่าระบบมันจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ไม่ต้องกลัวครับ เรารับประกันสินค้าของเราหนึ่งเดือนเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มนะคะ
นะครับยกเว้นสายไฮดรอลิก
ครับผม อ่ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับเราเปิดแผงออกมาเราก็จะพบกับกรองอากาศนะครับ วาย ศูนย์เจ็ดนะครับกรองอากาศจะอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอก แต่ถ้าเป็นศูนย์หกจะอยู่ข้างในนะครับอ่าตำแหน่งการวางของอ่าไอกระปุกน้ำก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม
ครับผม
ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าแบตเตอรี่แห้งนะครับ คนแถวๆนี้นะครับผม
โอเคนะคะ
นะครับ ไม่ได้กระทบถึงใครนะครับ คนแถวๆนี้เขาเรียกว่าแบตเตอรี่แห้ง
อ่า ไม่เป็นไรดิฉันจำผิดจำผิดแหมคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันได้พี่โจ
นะครับเพราะว่า เพราะว่ามันเพราะว่ามันมันไม่ชื้นน้องก็บอกครับ มันแห้งก็คือเป็นแบตเตอรี่แห้ง
โอเคค่ะ นะคะ
นะครับอ่าตัวนี้เป็นแบตเก่านอกมาเลยนะครับ อันนี้เก่านอกสภาพสวยนะครับ ใช้งานได้ครับการเก็บไฟก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็เป็นแบบเก่านอกไปนะครับ เก่านอกจะเก็บไฟได้ดี แล้วก็แอมป์จะสูงนะครับผม
ครับผม
อ่ะนะครับ ดูท่อนตูดน้องเอิร์ธ
นะคะสำหรับ
รีวิวตูดดิ
บั้นท้ายบั้นท้ายบั้นท้ายแน่นๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำสีสันให้ใหม่ทั้งคันนะคะเพราะอะไรคะ
เดี๋ยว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 ทำไมเธอตบอย่างนั้น เธอมีอะไรเธอมี
หมั่นเขี้ยวไงหมั่นเขี้ยวนะคะ
เธอมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เป็น สาม เอ็ม อย่างดี พร้อมด้วยโลโก้ของบางนาแทรคเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ
ครับผม ครับผม
ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบกล้องมองหลังนะคะ
ครับผม
ที่อะไรนะ ศูนย์ห้าศูนย์หก ไม่มี
ใช่ครับ
พอเป็น ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ ครับพูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกล้องมองหมานะครับผมผมเลยไม่อยากจะเดินใกล้
โอเคค่ะ นะคะ คุณผู้ชมค่ะด้านนี้ก็ทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนให้นะคะ
ครับ
พี่โจ้คะหลายคนบอกว่ารถตูดสั้นนี่มันซ่อมยากจริงไหม
อ่าตามหลักจริงๆนะครับ
จริงไหม
ถ้ารถซ่อมยากนี่จะเป็น ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ นะครับ
ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่เนาะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็น ศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หกเอา
ศูนย์หก ไอ้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับก็เป็นระบบแบบนี้นะครับ
อ่า
ซ่อมง่ายครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ใช่
ก็พูดง่าย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย
ใช่แล้วก็พื้นที่นะคะค่อนข้างกว้างขวางนะคะกว้างขวางใช่นะคะ
นะครับ กว้าง นะครับกว้างขวางโอ้ยนี่ก็ได้อุตส่าห์เล่นมุกกว้างไงยังจะมาขวางน้ำอยู่
ใช่เอาก็หลายท่านไงบอกว่าเฮ้ยน้องรถตูดสั้นมันซ่อมยากไม่จริงนะคะถ้าเลยศูนย์ห้าขึ้นมาแล้วนะคะ
นะครับ ครับ
พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับก็กับประชาสัมพันธ์ไปยังคุณลูกค้านะครับที่ต้องการรถรุ่นใหม่ๆนะครับ
อ่ะ ใช่
อยากได้ตูดยาว แต่เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ เราเขาบอกไว้เลยนะครับ ญี่ปุ่นไม่ได้ทำตูดยาวเลยนะครับ ญี่ปุ่นทำตูดสั้นตั้งแต่ปี
ใช่
สองพัน ขึ้นมาจะเป็นรถตูดสั้นหมดนะครับ แต่การพัฒนาของเขาก็จะเริ่มการพัฒนาในเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงดูแลง่าย
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าท่านอยากได้รถตูดยาวนะครับ ผมบอกได้เลยสำหรับโกเบ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ
ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบห้า
ถ้าหลังปี สองพัน ขึ้นไปไม่มีตูดยาวแล้วนะครับผม
เป็นรถตูดสั้นหมดนะคะ
เป็นรถตูดสั้นนะครับ ถ้าเป็นรถตูดยาว Made in Japan ไม่มีครับ นอกจากจะ Make in Thailand
ฮะ
Make in Thailand ก็จะทำผลิต เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ผลิตที่เดียวครับ Make in
ไทยแลนด์นะคะ
Thailand
หลายท่านบอกว่าเอ้ยเห็นร้อยสี่สิบที่ญี่ปุ่นก็คือก็ของเรานี่แหละส่งให้เขาใช้นะคะ
Thailand นี้ ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ถ้าของญี่ปุ่นนี้จะไม่มีผลิตนะครับ
โอเคครับผมอ่ะ
เข้าใจตรงกันนะพี่น้องนะ
นะคะ เรามาดูกันที่ฝั่งของปั๊ม control กันบ้างนะคะเห็นไหมคะพื้นที่นะคะ
ครับผม
ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาตรวจเช็คซ่อมบำรุงก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายง่ายดายนะคะ
ครับผม
เอ่อตัวนี้มาพร้อมกับระบบปรับ control นะคะคันนี้มีระบบลายหัวเจาะนะคะ
ครับ ครับผม
เป็นลายหัวเจาะที่ติดตั้งเดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเดิมๆมาเลยเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ
ใช่ครับ แม่นแล้ว
ในเรื่องของการตรวจเช็คซ่อมบำรุงต่างๆนะคะ ถ้าหากว่าซีลกระบอกมีการรั่วนะคะ ทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันที
ครับ
นะคะ สายไฮดรอลิกรวมไปถึงระบบต่างๆ ก็ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ
ครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่รั่วนะครับผม
ไม่รั่วก็ไม่ได้เปลี่ยนจ้า
ครับถ้าสายอะเหล็กไม่แตก
ก็ไม่ได้เปลี่ยนจ้าบอกเลย
ถ้าสายอะเหล็กแตก
ก็เปลี่ยนจ้าอ่าโอเค
ครับถ้าไม่แตก
ก็ไม่เปลี่ยนจ้า
ถ้าแตก
ก็เปลี่ยนจ้า โอเคนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเดิมๆจากญี่ปุ่นดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่ฝั่งด้านนี้อย่างที่บอกไปนะคะ
ครับผม
คันนี้มาพร้อมกับ
จาระบี จาระบี
ระบบไล่หัวเจาะ โอ เค ไอ นะคะ
ครับ
แล้วก็เช่นเคยค่ะทำการเสริมหน้าอาร์มให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ
ครับผม
ส่วนบุ้งกีนะคะ ก็เป็นแบบสีฟันมีร้อยข้างนะคะ คันนี้นะคะทำการเสริมหลังให้ด้วยใบแท็กนะคะด้วยแผ่นแท็ก
ครับผม
อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าใช่
เพื่อความแข็งแรง
อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยว่าจะเสริมแบบเรียบนะคะ
ใช่ครับ ครับ
หรือว่าจะเสริมด้วยใบแท็กทางร้านจัดให้ได้หมด
ใช่แล้ว
อันนี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะอันนี้ทำให้
ครับผม ข้อดีของการเสริมแผ่นแท็กนะครับ ก็คือเวลาขุดปูนนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเราขุดลุ่นลังนะครับ พวกนี้มันจะสึกได้ยากนะครับ แผ่นแท็กนี้จะเป็น อ่า เหล็กที่เกรดเหนียวมากๆนะครับก็
ครับผม
แต่มองดูอาจจะไม่สวยครับ แต่ความคงทนสุดยอดนะครับผม อันนี้ก็แนะนำใน อ่า ในเรื่องของลูกค้าที่ไปขุดขี้ปูนครับ ขุดปูนครับ กดเข็ม
ครับผม
เคาะกระแทกนะครับ เสริมหลังไปเลยนะครับ ด้วยแผ่นแท็กรับรองครับ เป๊ะปึ้งปั้ง
โอเค แล้วก็เช่นเคยนะคะ ก็ทำการติดตะแกรงกันกระจกให้นะคะรวมถึงไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งสองดวง
ครับผม
อันนี้เราเปลี่ยนให้แบบเป็น แอลอีดี
แอล อีดี
นะคะแอล
นะครับผม
อี ดี โอเค เรามาดูภายในของ ศูนย์เจ็ด กันหน่อยนะคะ สำหรับชั่วโมงการทำงานคันนี้นะคะ เฮ้ย สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงอ่ะแก
ครับ
สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะพี่โจพาไปดูภายในหน่อยนะคะว่า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงนี้จะมาสวยขนาดไหน ภายในรถ ภายในรถใจเย็นน้อง
ไม่บอกว่า
ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวช่องเราจะโดนแบนนะคะ
พูดเรื่องภายในเนี่ยผมตัดถอดนะครับเด้อ
นะคะ ใช่นะคะ เดี๋ยวช่องเราจะโดนแบนนะคะ
เอาไอ้มือกล้องมึงปิดตาทำไม
สื่อลามกอนาจารนะคะ ไม่ได้นะพี่โจเรารีวิวรถแทรกเตอร์เราจะมาแบบถอดเสื้อผ้าโชว์ไม่ได้ โอเค
นะครับก็พอเราขึ้นมานั่งนะครับ ก็รู้สึกเย็นดีนะครับผม
ครับผม
เย็นดีมากๆนะครับ ดีกว่าอยู่ข้างนอกนะครับผม
หลุดจะไปหา
ครับก็กราบประธาน อ่า ขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่อยู่ด้านนอกด้วยนะครับผม อ่า ขอเชิญบุคคลที่อยู่ด้านนอก หาอาศัยห่มอยู่ตามสบายนะครับ ครับ เราจะมาดูระบบภายในกันนะครับ อันนี้ก็มาดูที่หน้าจอก่อนเลยนะครับผม อ่า ครับหน้าจอเวลาเปิดขึ้นมาครับเกิดขึ้นโกเบครับเราต้องให้หน้าจอเขาขึ้นมาแบบนี้ก่อนครับค่อยทำการสตาร์ทนะครับผมสตาร์ทครับ อ่า เครื่องยนต์เดินเบานะครับเขาจะมีบอกนะครับอ่ะ เรามาดู ที่หน้าจอกันนะครับว่ามีปุ่มอะไรมั่งและมีระบบอะไรมั่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็อยู่ในโหมด อาร์ โล ครับอันนี้ยังอยู่ในโหมดขุดนะครับแล้วตัวนี้การเดินยังอยู่กระต่ายนะครับระบบการทำงานของเครื่องยนต์อยู่ในระบบ auto อันนี้เกจความร้อนนะครับอันนี้เกจโซล่าพร้อมกับระบบ eco นะครับอันนี้คือเปิดระบบ eco แล้วนะครับคือระบบ ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูปุ่มต่างๆนะครับเริ่มจากปุ่มแถวที่หนึ่งครับอันนี้เต่ากระต่ายอันนี้สำหรับควบคุมตัวเดินอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่ว่าท่านกดแล้วเป็นลูกกระต่ายท่อนบนจะเร็วไม่ใช่นะครับสำหรับตัวเดิน นะครับอันที่สองนะครับอันนี้เป็นปุ่ม auto นะครับก็คือตัวนี้พอเราปิดตัวนี้ไปครับเครื่องก็จะเร่งตลอดนะครับอันนี้ผมเบาเครื่องอยู่นะครับผมก็จะไม่มีปฏิกิริยานะครับอ่ะเปิดโหมดครับ ครับเถิบมานะครับก็จะเป็นที่ฉีดน้ำกระจกครับ นี่ นะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผม อ่านะครับ แปะๆกันนะครับก็เป็นที่ปัดกระจก ครับเวลาฝนตกนะครับอันนี้จะมีสองระบบนะครับผม อ่าจะมี low มี high นะครับพอกดอีกทีระบบก็จะพับเก็บนะครับอ่าเรียบร้อยแถวต่อไปแถวที่สองนะครับก็จะมีนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโหมดครับตัวนี้จะมีสามโหมดนะครับก็จะมี S นะครับมี E E ก็คือ Eco นะครับง่ายๆแล้วก็มี H ก็คือ High นะครับ นี่นะครับเห็นไหม Eco ครับอันนี้ก็คือ High นะครับแล้วก็ Low นะครับก็แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับก็อยู่ในปุ่มคำว่าโหมดนะครับและตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้อยู่ในโหมดการขุดนะครับก็คือจะเป็นรูปตัวนี้ถ้าท่านจะใช้ระบบคีบครับกดแช่ นะครับเห็นไหมครับ นะครับถ้าท่านจะใช้ระบบกดหัวเจาะนะครับกดแช่ครับ เห็นไหมครับเป็นกลับมาเป็นมุกกี้ครับกดแช่นะครับ เรียบร้อยนะครับมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มสัญญาณเสียงหรือว่าการเข้าตรวจเช็ค นะครับของทีมช่างนะครับสองอันนี้นะครับก็ไม่เกี่ยวกับเราครับก็ข้ามไปนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ตัวเป็นรูปบรรทัดสามอันนี้ครับก็คือการตรวจสอบนะครับเรากดเข้าไปนะครับก็จะมีบอกว่าเมนูผู้ใช้การซ่อมบำรุงนะครับเลือกสวิตช์การสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงการปรับตั้งค่าจอภาพการปรับตั้งค่านาฬิกานะครับเขาก็จะมี นะครับบอกนะครับตามลูกศรนะครับขึ้นลงต่อยต่อไปต่อก็คือการเลือกนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับไปต่อก็คือการเลือกนะครับก็จะมีตารางนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันห้าร้อยชั่วโมงนะครับก็จะนับถอยหลังไปนะครับเปลี่ยนครั้งก่อนวันที่สิบเดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เราไม่ได้ตั้งเราตั้งแต่ตัวนี้นะครับก็เป็นไฮดรอลิกก็ไล่ๆกันลงมานะครับพอท่านไม่ดูท่านก็กดออกไปครับก็คือกดตัวกลมนี้ ครับออกไปก็จะเป็นหน้าจอธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็ อ่ะอันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไร นะครับอันนี้อ๋อลืมบอกไปนะครับตัวนี้ ดี พี เอฟ ก็คืออ่าอัตราการกรองของระบบถ้อยเสียนะครับตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนถึงกึ่งกลางพอถึงกึ่งกลางระบบรุ่นนี้มันจะสั่งล้างอัตโนมัติของมันนะครับเวลาเราล้างเราก็โทรมาหาช่างแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ทีมช่างของเราตั้งไว้แบบล้าง auto หรือเปล่าแต่ว่ามันมีปัญหานะมันจะล้างเองนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวถามพี่ช่างเขาอีกทีนะเพราะรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้สามารถทำได้นะครับเรามาดู เทิบกันมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ นะครับสวิตช์ไฟนะครับนี่พอเราเปิดไฟนะครับหน้าจอก็จะดับลงนะครับโอ้อันนี้ชอบชอบครับชอบ นะครับสามารถอ่าซับแสงตาเวลากลางคืนนะครับลดแสงสะท้อนครับส่วนสวิตช์ตัวนี้ข้างกันนะครับก็จะเป็นปุ่มสวิตช์เคน ครับเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ไฟก่อนท่านจะได้มองเห็นนะครับตัวนี้พอเรากดนี้ปุ๊บนะครับระบบเคนก็จะทำงานนะครับนี่ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า มันจะบอกว่าขณะนี้ผมวางอยู่ผิดตำแหน่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอ่าปิดนะครับคือสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้สำหรับเคนตัวนี้ก็เป็นไฟเลนไฟสว่างบนหัวเก๋งอันนี้ก็เป็นแอร์ครับ เป็นแอร์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าวิดีอ่า วิทยุนะครับนี่ นี่เป็นวิทยุนะครับ ปิดเลย ปิดเฉยเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับ แสดงว่าเสาอากาศผมไม่ได้ขยับครับนี่ ยิงปอเลย นะครับ เดี๋ยวต้องหาเดี๋ยวต้องไอ้เพิ่มเสาอากาศก่อนนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีกล่องฟิว นะครับ มีกล่องฟิว ตอนนี้ก็จะเป็นอ่ากล่องแอร์นะครับแอร์ในเก๋งนะครับก็เปิดตรงนี้ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกล่องฟิวนะครับฟิวจะอยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกล่องเก็บของครับแล้วก็ตัวนี้ระบบแอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเรากล่องเก่านะครับอันนี้เราติดให้คุณลูกค้านะครับเพราะว่าของ ของอ่า เดิมยังสวยอยู่นะครับแต่เราทำเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนให้ท่านนะครับของเดิมเราก็เก็บไว้เผื่อท่านได้ใช้เปลี่ยน นะครับระบบแอร์ก็เช่นกันนะครับไม่มีอะไรก็เหมือนกันครับก็อุณหภูมิลมปรับอุณหภูมินะครับ แต่ตัวนี้ก็โหมดนะครับปรับว่าจะส่องแค่ไหนนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับอ่า แค่นั้นเองตัวนี้ก็เอาลมข้างนอกข้างในนะครับไม่มีปัญหาอ่ะ นะครับมาจะบุ๊กเราต่อ
จัดไป
นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดประตูนะครับผม อ่ะ เวลาเราเอา control ลงก็จะมีเสียงดังหน่อยนะครับต๊อดต๊อด อ่ะอันนี้ผมจะเร่งอยู่ที่สิบนะครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่โหมด high นะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบ auto กันครับยกครับ โอ้เสียงนิ่มมากครับนี่ เมื่อกี้ครับ อยู่ข้างในนี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับผม อาร์มครับ สวิงครับ อ่ะเอาเลยนะครับ โอ้เสียงข้างนอกไม่ได้ยินเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขอเบาไมค์ให้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาขับสะเทือนนะครับเสียงเสียงมันจะเข้าแรงไปนะครับอ่ะ จะได้ฟังกันแบบนุ่มๆนะครับอ่ะ นี่ โอ้เร็วดีแท้ นิ่มครับเนี่ย รุ่นนี้นะครับมีระบบอ่า safety ถือได้ว่าเต็มร้อยนะครับ มีระบบ มลภาวะนะครับมลพิษนะครับ มีไฟเลนนะครับตัวนี้ปีได้นะครับสามารถเข้า ทำงานใน safety ได้เลยนะครับ คุณนิ่มครับ อันนี้ผมยืนที่พื้นไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเราสวิงกัน ดูครับฟังเสียงสวิงนะครับเข้าน้อยมาก โอ้นิ่มจริงๆครับ อันนี้คุณลูกค้าจะให้เราจัดส่งในวันนี้เลยนะครับนี่ ก็ถึงใช้งานคุณลูกค้านะครับประมาณสิบโมง ครึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้เราจะไปลงที่โรงเรียนนะครับ โอ้นิ่มครับ โอ้ ไม่ได้ครับความเร็ว ครับชอบแต่ว่าความนิ่มนวลนะครับของระบบของเขาสุดยอดมากนะ เรามาลองระบบตัวเดินกันหน่อย นะครับเผื่อท่านไม่เข้าใจนะครับอันนี้ อยู่ในโหมดเต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ นะครับทุกอย่างนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย โอ้นิ่มครับ ยอดครับ อุ๊ย แอร์แบบหนาว ครับก็สำหรับการรีวิวเจ้า SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับระบบทุกอย่างก็สมบูรณ์ดีนะครับเต็มร้อยครับไม่ว่าจะเป็นระบบออโต้นะครับระบบระบายความร้อนนะครับแอร์นะครับใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ระบบอุปกรณ์ภายในทุกอย่างสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการลองรถวันนี้
ก็ถือว่าสมบูรณ์โอเคแบบที่พี่โจบอกนะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เปิดไมค์แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับผม
พร้อมบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงบริการหลังการขายนะคะก็ต้องเป็นที่นี่เลยนะคะบางนาแทรคเตอร์นะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อสอบถามค่ะ
ครับ ครับผม ครับ นะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด
และ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ อย่าลืมอะไร
เธอเธอเล่นมุกแบบนี้จนเราจะจำเบอร์ตัวเองไม่ได้นะเนี่ย วันนั้นมันจะหมุนอุ้ยปุ้ย
นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
ครับผม
YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปส่งรถคันนี้กันเนาะนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ